สุดยอดครับ คุณยอดตัวนี้เนาะหนึ่งพันกว่าท่าน
เพชรลพบุรีสู่บางปัดฟาร์มนะครับในราคามูลค่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับพร้อมทั้งวันนี้นะครับแดงมหาลาภมีต้องใช้จำหน่ายในราคาชุดละ
อะไรครับมา
สามพัน บาท
อ่ะมี
พิเศษสุดๆในวันนี้ครับมีสิบแถมสิบนะครับสำหรับวันนี้ซื้อหนึ่งชุดแถมสิบหลอดครับ
มีอีกตัวนึงที่ส่งมอบนะฮะ มีการส่งมอบอีกตัวหนึ่ง
ยินดีด้วยยินดีด้วย
เท่าไหร่ครับ
อ้าวขอให้สำเร็จร่ำรวยร่ำรวย
เสียหมูเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
ล้านห้าครับหนึ่งล้านห้าแสนครับ
หนึ่งล้านห้าล้านห้าครับ
ล้านห้าแสนเนาะ
ครับครับ
ใครซื้อใครขายครับเนี่ย
ผมขายครับ
ผมซื้อครับ
ผมซื้อจากไหนครับพี่จากไหนขออนุญาตครับ
จากอยุธยาครับผมบางหมัดฟาร์มครับผม
อ๋อมหลวดฟาร์มคนขายเขาจากไหนครับขออนุญาตครับ
ครับ ลพบุรีครับพรเจริญฟาร์มครับ
เสี่ยหมูครับ
เซมูครับ
อ้าว ไปร่ำรวยร่ำรวย
ครับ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเสี่ยหมูก็จะเอามาแจกสื่อปึกนึงนะครับ ใช่ใช่ไหมครับ ก็เก็บกระเป๋าไปเลยครับแล้วอย่าง
ครับครับ
แล้วอย่างเขา
ครับขอแสดงความยินดีกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ได้น้ำ
ตัวต่อไปค่ะ
เดี๋ยวตามกระเป๋าใบนี้ไปก่อน
ตัวต่อไปนะครับ
โอ้นี่ล้านห้านะนี่ ดูกระเป๋านี่ดูกระเป๋าล้านห้านี่นี่ จับแน่นมาเนาะจับแน่นมาพี่น้องเลยอ่าโอเคโอเคอยู่ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ส่งมอบตัวตัวเมียนะครับน้องเมย่าเซียนองนะครับ
คือคนคนขายได้ตังค์แล้วก็ไปแล้วครับอยู่กับคนซื้อครับทีนี้ อ่าอยู่ตัวนี้นะครับตัวนี้ล้านห้าตัวนี้ ก็นี่นะครับคือ บรรยากาศประเพณีเนาะที่ที่ถือทำกันมาก็คือเดี๋ยวมีพิธีเปิดก็จะมีการส่งมอบนะฮะพอส่งมอบเสร็จก็เดี๋ยวได้ที่โชว์วัวนี่คือเป็นประเพณีที่เขาทำมานานในในวงการนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรก็
คนไหนครับน้องเมย่ายกมือหน่อยครับอ่าครับเดี๋ยวมีการส่งมอบนะครับ
เรียนรู้นะครับเรียนรู้ด้วยกัน เรียนรู้ด้วยกันวันนี้ ก็ท่านที่เคยเลี้ยงแล้วก็จะรู้นะครับว่าบรรยากาศเดี๋ยวเขาก็จะส่งมอบแล้วก็จะโชว์แต่ว่าท่านที่ไม่เคยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะฮะ นี่ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งครับ มีอีกตัวหนึ่งครับ นี่คนซื้อนะผมจำได้นี่คนสวัสดีครับพี่ประธาน โอ้แล้วไปไงมาไงไปเจอเจ้าดำตัวนี้ได้
จากกัน
จะซื้อใช่ไหม อ๋อเหรออ่าเดี๋ยวจะมีการส่งมอบเนาะ เออ
จากกัน
เออคือคือเราเรารู้รู้อ่าซื้อได้เพราะรู้จักกันอ๋ออ่าเดี๋ยวตัวนี้แหละก็จะเป็นตัวพ่อพันธุ์ตัวใหม่ที่คู่กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพชรปฐมด้วยนะ
เพชร ปฐมอ่ากับเพชรปฐมนะครับคู่กันส่งมอบด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่า
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ออกนะคะ
อ่าตัวต่อไปนะครับน้องเมย่านะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง เดือนนะครับพ่อคือเจ้าโอท็อปนะครับส่วนแม่สายเพชรอีสานสถานะตอนนี้ท้องกระดวงตะวันนะครับหกเดือนนะครับส่งมอบในราคาแปดแสนบาทจากบัญชาฟาร์มสู่กัญญาพัฒน์ฟาร์มอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ให้ดูบรรยากาศการส่งมอบนะครับ การส่งมอบ แล้ว พี่ประธานแล้วอันนั้นใครใครจะจูงมา
ว่าไงนะครับ
ไอตัวเพชรปฐมใครจะจูงมา
นี่นะครับแม่แม่ลีนะครับที่จูงเข้ามานี่ครับคือตัวที่จะส่งมอบนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนจุง เดี๋ยวให้ให้มัน
ก็อ่าจูงมาเลยครับ
ให้มัน
แล้วก็ส่งมอบอยู่เขาส่ง
ให้มันแรงให้น้อยๆก่อน เดี๋ยวจูงมาแป๊บเดียว
เพื่อเป็นเกียรตินะครับจากกัญชาฟาร์มเป็นหนองนะครับสู่กัญญาพัฒฟาร์มนะครับแม่ลูกในราคาเอ้ยเอาวัวตัวนี้หัวท้องนะครับในราคาแปดแสนบาทนะครับ
อ่ายินดีด้วยนะคะยินดี
แปดแสนบาทเปอร์เซ็นต์ครับโอ้คือซื้อแพงแต่น้องบาทเนี่ยเอาแปดแสนบาท
ครับขอแสดงความยินดีกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ
อ่า ค่ะตัวต่อไปเลยค่ะ พี่เตะมายังคะอ่าพร้อมเลยค่ะ
อ่าโอเคครับ
ใครซื้อใครขายพี่เตะว่ามาเลย
พิเศษเชิญมานะห้องเลยครับ
เดี๋ยวเราจะโชว์วัวแล้วนะคะขอตัวเดียวโชว์แล้วค่ะ
ขอตัวเดี๋ยวจะโชว์นะครับส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวอาดาวหยุดโลกเดี๋ยวพร้อมโชว์ด้วยเลยทั้งโชว์ทั้งส่งมอบไปเลยนะครับต่อครับ ไม่เอา
ดูดูสดๆนะ
ไหนไหนว่าท่านจะมาซื้อพ่อวัวไปขี่ม้าไม่ลง จะเล่นม้าก็แล้วใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวตัวนี้
ไม่ยอมลงเลย
นี่นี่นี่ เสกซื้อหรือเสกขาย
ซื้อซื้อครับซื้อซื้อเข้า
อ๋อวันนี้คือคน อ๋อพี่เสกซื้อมา
ครับ
นี่ดูเป็นลูกเพชรนครตัวแรกที่เราซื้อเข้าคอก
เพชรนคร ใช่ใช่ใช่
อ๋อเปิดประเดิมเลยมามาด้านนี้เลยพี่มาด้านนี้เดี๋ยวสวยตรงนี้ อ่าเดี๋ยวจะมีการส่งมอบเดี๋ยวเอาตัวไหนก่อน ตัวไหนก่อนครับเจ๊ตัวไหนก่อน
ตัวใหญ่ยังไม่มา
นี่นะครับเป็นลูกของเพชรนครนะครับ
หันหันหน้ามาทางนี้ เอาจุดจุดกลับนะ อ่านี่เดี๋ยวเราจะมีการส่งมอบนะฮะคือตัวนี้เนาะ
อ่ะ
อ่าขอบคุณหนึ่งพันท่านนะครับที่ชมอยู่เอา
โอเคค่ะถ่ายรูปเลยค่ะอุ้ยตัวนี้กระบาลดีจัง
ดูกันยาวๆ
ครับเป็นลูกวัวที่ลำตัวสวยนะครับกระบาลเก่งมากเลยตัวนี้
เป็นบาร์โบสนะคะ
อืมลองดูครับ
ตัวนี้เป็น บัวเล็กนะครับบัวเล็ก ซื้อขายบัวเล็ก
ตัวเนื้อสวยมากตัวนี้ จากไหนไปไหนครับพี่เสก
เอาละ เอาละครับ
จากกาฬสินธุ์
พี่พี่ไป
อ๋อของจากของเสียน้อยกาฬสินธุ์ส่งให้ใครครับ เฮียเลี้ยงฟ้าอ๋อซื้อเองเลยอ๋อ
อ๋อ ซื้อของพี่น้อยลูกใครนะ
เท่าไหร่ครับ
อ๋อลูกดวงจันทร์โถ
อ๋อ ครับลูกวัวเล็กตัวนี้นะครับส่งมอบในราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ
ตายแล้ว ตัวนี้ก็ ต้องกล่าวว่า
จากเสียน้อยกาฬสินธุ์นะครับส่งให้กับพี่เสกเจ้าของพ่อพันธุ์เองเลยก็คือ อ่าเพชรนคร
เพชรนครค่ะแล้วก็เพชรปฐมค่ะ
อ่านี่นะเขาซื้อลูกกลับแล้วนะครับ
วัวตัวนี้นะคะถ้าหนูไล่หนูไล่ให้ตั้งแต่แม่เลยแม่มันชื่อดวงจันทร์เป็นวัวเก่าครูแม็ก
อ่า พี่เจอันนี้คือ คนซื้อนะครับเฮียเลี้ยงฟาร์มนี่คุณเจ
อยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัด
อันนี้คนซื้อนะครับ
อ๋องัวมี
ร้อยเอ็ด
ส่วนคนนี้คือ
story ตัวนี้ใช้ได้ครับ
วัวมี
ไงคนนี้
ใส่เลือดอ่า
story ครูแม็กเขาเลี้ยงคู่กันมากับอีเชอรี่
คนนี้คือคนขายนะครับจากจากจังหวัดไหนครับ
อ๋
จากกาฬสินธุ์ครับ
จากกาฬสินธุ์เหรอ
อ
ครับ
ค่ะเลี้ยง
เป็นวัวสายเลือดดีนะลองดูนะครับตัว
เอาขึ้นรถมา
อ่า
เนื้อดีมาก
จากกาฬสินธุ์เลยเหรอครับนี่
อ่าเลี้ยงคู่กัน
เลยครับ
อะไรนะครับ
มากับเชอรี่ตอนนี้เชอรี่ไปอยู่กับสอ
เอาวัวขึ้นรถมาจากกาฬสินธุ์เลยเหรอ
ใช่ครับ
ดวงเดือนฟาร์ม
แสนห้า
ดวงจันทร์
ครับ
โอ้เป็นราคาที่
ไปอยู่กับ
ที่เหมาะที่
พี่น้อยธกส
โอเคเลยอย่างนี้นะครับนี่
นี่แล้วพี่น้อยขายให้พี่เสกจบข่าวประเทศราช
นี่เป็นเกษตรกรครับที่ผมต้องพูดก็คือมันเป็นอะไรที่เหมาะมาก
อ่านี่นะครับเจ้าของเพชรนครซื้อลูกกลับนะครับ
แสนห้านี่เป็นราคาที่ ตรงตรงอ่ะตรงตรงๆไม่มีบวกไม่มีอะไรเพิ่มนะ
ในราคาหนึ่งแสน
ครับ
พี่เสกจะเอากลับนครปฐมเลยป่ะ
อ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
ครับครับกับนครปฐมครับ
ค่ะเอายินดีด้วยค่ะ
โอ้ตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่าออกเลยนะคะใครส่งมอบเสร็จแล้ว
ตัวนี้นะครับ
ใครส่งมอบอ่าขอบคุณครับใครส่งมอบเสร็จแล้วออกเลยครับ
ออกเลย เดี๋ยวเราโชว์แล้วเนาะ
ไปเจอยังไงไปเจอยังไงฮะ
เราจะเริ่มโชว์แล้วนะครับ
เจอกันในในเฟซครับเจอกันในเฟซ
อ๋อเป็นลูกของพ่อพันธุ์เราเนาะ
พ่อพันธุ์เราครับ
ดำหยุดโลกมาแล้วมาผูกก่อนเนี่ยส่งมอบพร้อมโชว์
โอ้เป็นลูกของเพชรนคร คือตัวนี้นะครับตัวนี้
สีเราไม่เน้นขอสวยเราเราจบหมด
ฮะ
จบจากดำหยุดโลกแล้วเราจะโชว์ทันทีแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มการประกวดนะครับ
ใช่ไหม แล้วก็เป็นตัวเมียด้วยเนาะเออผสมได้ใช่ไหม อืม
เรื่องสีเราไม่เน้นอยู่แล้วขอสวยครบครบ
ใช่ไหม อ๋อ
จบเลย
นี่เลยครับตรงตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เลยครับ
อ่าพี่เจตคะโอ้ประหลาดอยากขี่ม้า
โอเค
อ่า
อ่าวัว
เดินแล้วลูก
อ่าคุณแม่มา
ส่งมอบแล้วออกเลยนะคะ
ส่งมอบและเชิญออกครับด้านหน้าเปิดทางให้วัวออกเลยครับ
เดี๋ยวเราจะโชว์แล้วค่ะ
เราเราจะเล่นโชว์เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเริ่มงวดเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วครับ
วันนี้วัวประกวดเยอะนะคะวัวประกวดเยอะมาก
ใช่ครับ
อ่ะ
อย่าเพิ่งรีบกลับกันนะคะที่เที่ยงนะคะไปที่เสียใหม่รวยเพชรชัยฟาร์มนะคะวันนี้แจกพุทราจีนนรกเอ้ยพุทราจีนจักรพรรดินะคะ
ตัวนี้ ในรูป คนคนที่อยู่ในรูปหรือเปล่า ทำไมตัวเร็วจังลูกทำไมตัวเร็วจัง เออตัวเร็วนะ
แล้วบัตรเอาลงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไอ้ดำไอ้ดำมาอยู่
สี่ร้อยกล่อง แจกฟรีอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะ
ตัวต่อไปนะครับพ่อพันธุ์สีดำนะครับตอนนี้มีการย้ายค่ายนะครับหลายคนน่าจะรู้จักดีครับกับเจ้าดำหยุดโลกนะ
ก็จะมีการส่งมอบอีกตัวนะฮะ ประธานครับ
มาไหมล่ะมา
ประธานครับเดี๋ยวจะ
มา
ดำ
มีการ
ดำหยุดโลก
หยุดโลก
ส่งมอบ
จูงมา
ค่ะ
วัวดำตัวหนึ่งครับ อ่าให้ประธานไปเป็นสักขีพยานด้วย
สื่อขอทางนิดนึงนะครับขอมัวมายืนตรงกลางครับ
ไม่ถึงครับ ประมาณหกสิบปีมันมันก็มารุ่นต่อมาเนี่ยแต่มันสีดำมันไปไม่ได้
พี่ประธานมาอยู่ด้านหน้าเลย
ค่ะรถทะเบียนนะคะบอใบไม้ทอทงสี่สองเก้าห้า นะคะอุทัยธานีสี่สองเก้าห้าอุทัยธานีโตโยต้าไฮลักซ์แคปสีขาวนะคะสี่สองเก้าห้าอุทัยธานีขยับรถด่วนเลยค่ะบอกไม่ได้ค่ะ
บอก บอกกันด้วยบอกต้องเพชรปฐมด้วยพอดีเขาไม่ได้ไม่ได้บอกไว้
เพชรปฐมเลย
ครับอ่านี้นะครับตัวที่ยืนอยู่ตรงกลางนี่
มายังเพชรปฐม
มาแล้วมา
คือเจ้าดำหยุดโลกนะครับเป็นพ่อพันธุ์ของ
โย
ไม่กำลัง
วิเชียรฟาร์ม
โยโย
มาใช่ไหม
นะครับส่งมอบให้กับ
ตรงมา
พีที
เดี๋ยวครับ
เค แทนคุณฟาร์มนะครับ
หันหน้ามานี้พี่ประธานหันหน้ามานี้
ตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตัวนี้ส่งมอบกันในราคาหกแสนบาทนะครับเจ้าดำหยุดโลกนะครับวันนี้ย้ายค่ายแล้วนะครับ
หันหน้ามานี้หันหน้า ตัวนี้หกแสนนะครับหกแสนเออ
หยุดโลกเป็นทายาทซุปเปอร์แบ็คเนาะ
เพชร เพชรปฐมด้วยเจ๊
บิ๊กแบ็คเออ
เพชร
ดำหยุดโลกเป็นทายาทของบิ๊กแบ็คนะครับส่วนแม่เขาเป็น
แล้วเพชรปฐมไม่มา
สายหูโดยตรงเลยครับ
แม่เขาเป็นสายยอดหูยาว
ให้จูงมาเลย
ใช่ยอดหูยาวคือ
ยอดหูยาวเป็นลูกเปเล่
ลูกเปเล่ครับตัวนี้เพราะฉะนั้นเรื่องหูเขา
ตัวนี้หกแสนนะครับตัวนี้หกแสน
ไม่เป็นรองใครง่ายๆครับใครอยากเห็นพ่อพันธุ์สีดำหูเยอะๆก็ตัวนี้ครับนำน้ำเชื้อไปพัฒนากันได้เลยครับตัว
ไอ้เพชรเพชรปฐมล่ะเพชรปฐมล่ะมึง
ค่ะ
ไม่เอาเพชรปฐมมาด้วยเหรอ
นี้ย้ายค่ายแล้วครับอย่างเป็นทางการนะครับ นี่นะครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะยินดีด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับยินดีด้วยครับ
อ่าต่อไปค่ะเรียบร้อยม้ามาเลยค่ะสยามราชตัวแรกค่ะเบอร์หนึ่ง
เพชรปฐมอีก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอสักแป๊บได้ไหมครับ
ส่งใครคะ รอสักแป๊บได้ไหมคะพี่
ช่วงช่วงโชว์เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวมาโชว์เลย
เดี๋ยวมาตอน
อ่าขอพื้นที่นะคะด้านหน้าเวทีหมุนขยกล้อกันอีกหนึ่งรอบ
หลบนิดนึงนะครับมาจะยกล้อโชว์ครับ
ฮะเอ้ามีม้าจะทำ